กว้างทุกข์ใหญ่ในกองไฟ อย่าไปตามตัณหาหมู่กามคุณห้า มาทำวิปัสสนาเห็นฮู้หาทางสิพ้นโศก ฮีบเร็วๆ ญาติพี่น้องมันสิช้าค่ำทาง ให้เจ้าวางขันธ์ห้าอุปมาให้เจ้านาย เข้าของหลายมากล้นตนม้อยละมิ่งไป บ่เห็นเอาไปได้ตายไปก็เสียเปล่า ฝูงหมู่เจ้าคิดเบิ่งให้มันคัก ให้ไปจักในใจให้ฮ่ำฮ้อนดูบ้าง ฮีบหาทางสิไปหน้า หาทางให้พ้นโศก สมบัติในโลกนี้ให้วางถิ่มปล่อยสา มันเป็นไฟแสงกล้าเผาอุราให้วายวอด ตลอดหมดทุกชั้นขุนข้าไพร่พล มันบ่เหลือยังค้างกษัตริย์ราชจอมไตร แม่นไผๆ ก็บ่มีเหลือหลอดังเดียวกันนั้น ลูกคนใดใจต่ำทำป่นปี้ ทรพีเลวทรามยามหมิ่นท่าน เนรคุณเลวร้ายกลายเป็นมาร สร้างสุสานขุมนรกหมกตนเอง ผู้ใดจำได้จำเอา มีปัญญาจำเอา